ระบบ skill tree ใหม่ใช้ยังไง และควรอัพสายไหนดี ไปดูสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านบริการเกม Roblox map ต่างๆ ต้องนี่เลย Nemo Shop มี map มากมายให้เลือกซื้อ ไม่ว่าจะเป็น Plants vs Brainrot Grow a Garden Steal a Brainrot 99 คืนปิโอซูฟิตเธอมีบริการ gift game pass map ต่างๆ มากมาย เรียกได้ว่าครบจบในที่เดียว รวดเร็ว สะดวก ปลอดภัยแน่นอน 100%และมีสินค้าแบบอื่นอีกเพียบ หากสนใจกดลิงก์ใต้ description ได้เลย โอเคครับผมสำหรับเนื้อหาหลักของเราในวันนี้เนี่ยก็คือระบบ Skill Tree นั่นเองเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะรอคลิปนี้นานแล้วครับว่า ควรอัพสายไหนดี แล้วก็ต้องเตรียมโทเค็นเท่าไหร่ มันอัพหลายสายได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับคำถามทุกอย่างที่ผมคิดว่าทุกคนน่าจะสงสัยกันเนี่ยผมรวมมาในคลิปวันนี้หมดแล้วนั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเรามาทำความรู้จักกับ Skill Tree ก่อนเลยนะครับ Skill Tree เนี่ยเป็นระบบใหม่นะครับที่เข้ามาในอัปเดตที่ 12 ใช่ไหมนะครับเป็นอัปเดตของ Payload Update นั่นเองนะครับนี่จะอยู่ตรงนี้นะครับ New Feature Skill Tree System นั่นเอง ซึ่งเขาจะบอกว่า Skill Point เนี่ยจะสามารถรับได้จากการเล่น Payload Mode นั่นเองแล้วก็ Skill Tree อยู่ตรงไหนนะครับมาที่โปรไฟล์ด้านขวาตรงนี้นะครับนี่เลยกดเข้าไปครับแล้วก็มันจะอยู่ตรงซ้ายล่างนะครับตรงนี้ Skill Tree นะครับกดเข้าไปเลยฮันแน่กดติดตามกันแล้วหรือยังเอ่ยถ้าเกิดว่ายังเนี่ยก็ฝากกดกันด้วยนะเป้าหมายตอนนี้ก็ 30,000 subscribe แล้วก็ฝากเอื้อมมือไปกดไลค์กันคนละทีด้วยแล้วถ้าทำแล้วก็ไปดูคลิปกันต่อเลย โอเคครับผมก็ตอนนี้เราอยู่ในหน้าของ Skill Tree แล้วก็จะมี 4 สายหลักๆนั่นเองนะครับก็จะเป็น ATK เป็น Critical เป็น Defense แล้วก็เป็น Speed นั่นเองนะครับก็เป็น 4 สายหลักๆนั่นเองก่อนอื่นเลยครับเราต้องรู้ก่อนนะว่านี่ดูข้างบนครับ 5 upgradable left หมายว่าอะไรนะครับ 5 upgradable left ก็คือเราสามารถอัพได้แค่ 5 รอบเท่านั้นนะครับหรือว่า 5 แบบไอ้5จุดอะนะครับผมแปลว่าถ้าเกิดว่าสมมุติผมอัพ อยากเล่นเป็น ATK นะครับไปสุดสายเลยผมก็อัพ1อัพ2อัพ3อัพ4อัพ5เรียบร้อยครับแค่นี้คือ skill tree เราเนี่ยตันแล้วเป็นที่เรียบร้อยเราก็สามารถอัพได้แค่ 5 รอบที่เขาบอกมานั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอ้ยพี่แล้วถ้าเกิดว่าผมอยากอัพหลายสายเอ้ยผมไม่ได้อยากเล่นแค่ ATK อย่างเดียวนะครับสมมุติว่าผมอยากเล่น Attack ด้วยแล้วก็ Speed ด้วยอย่างเงี้ยนะครับก็ สามารถอัพ1อัพ2อัพ3อัพ4อัพ5ได้เหมือนกันแต่ว่าเราจะไปไม่สุดนั่นเองนะสิ่งที่มันต้องแลกกันก็คือเราจะไม่สามารถไปได้สุดสายได้ถ้าเกิดว่าเราอยากเล่นแบบหลายสายด้วยการเฮ้ย stat นี้ดี stat นั้นดีเล่นคู่กันไปเลยนะครับได้แต่ว่าไม่สามารถไปสุดสายได้นั่นเองประมาณนั้นครับโอเคแล้วก็แต่ละอย่างเนี่ยโอ้โห stat มันเนี่ยก็คือแบบ โอเคเลยนะ ก็มันก็จะค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆครับสำหรับ stat เนี่ยเห็นไหมนะครับมันจะค่อยๆเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ นี่ ประมาณนั้นครับโอเคก็ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูก่อนเลยว่าโทเค็นทั้งหมดที่เราจะต้องใช้นะครับในการอัพ แต่ละสายเนี่ยมันจะใช้เท่าไหร่นั่นเองนะครับให้เรา ดูตามนี้เลยครับ ขั้นที่ 1 5 โทเค็นขั้นที่ 2 10 โทเค็นขั้นที่ 3 15 โทเค็น ขั้นที่ 4 20 โทเค็นและขั้นที่ 5 25 โทเค็นหมายว่าถ้าเกิดว่าผมอัพอันนี้ก็ 5 10 15 20 25 นะครับรวมทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดว่าผมอัพสายเดียวนะสุดสายเลยก็คือเราใช้โทเค็นทั้งหมดเนี่ย75 โทเค็นนั่นเองนะครับก็ไปฟาร์มมาเลยนะครับสำหรับใครที่แบบจะไปให้สุดสายเลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอ้ยแล้วถ้าผมอยากเล่นแบบหลายสายอันนี้ผมเอาแบบอันแรกเนี่ย4อันเลยนะครับผมก็จะเป็น 5 5 5 5 ก็จะใช้แค่ 20 โทเค็นเท่านั้นอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้คือหลักการของ Skill Tree นั่นเองนะครับมันจะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนน่าจะพอเข้าใจไหมนะครับมันแบบมันจะเป็นตามขั้นนะครับไม่ใช่ว่ามันจะเป็นตามจำนวนนะครับมันจะเป็นตามขั้นเนี่ย ประมาณนั้นครับโอเคซึ่งแต่ละขั้นเนี่ยการที่เราจะขึ้นไปในขั้นสูงๆได้เนี่ยมันก็จะเป็นต้องปลดล็อกอันแรกของเขาก่อนนั่นเองนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยผมอยากอัพอันนี้1แล้วอยู่ผมอยากได้อันนี้เลยเนี่ยก็ไม่ได้นะ ก็ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะครับมันก็แบบมีได้อย่างเสียอย่างนะครับแล้วก็ skill tree เนี่ยก็จะมีแบบนี้ แต่ละสายก็จะมีข้อดีข้อเสียเห็นไหมนะครับอันนี้บวก5 ATK ลบ3 Attack Speed อะไรเงี้ยมันก็จะดีอย่างเสียอย่างแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเลือกอัพให้แบบถูกวิธีถูกหลักอะไรเงี้ยแบบอัพให้คุ้มค่าที่สุดอ่ะมันก็จะดีที่สุดนั่นเองนะครับก็จะทำให้เราแบบเก่งขึ้นอย่างแน่นอนนะครับอาจจะเสียอย่างนิดนึงนะครับแต่ว่าดีขึ้นแน่ๆครับประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวเรามาดูแต่ละสายเลยดีกว่าว่าความสามารถของแต่ละสายเนี่ยมันความโหดมันเนี่ยมันจะขนาดไหนกันเชียวนะครับผมมาเริ่มที่สายแรกเลยครับก็คือสาย Attack Attack อัพขั้นที่ 1 เราจะได้ damage เพิ่มมา 5% ครับแต่ว่าเราตีช้าลง 3% อัปเกรดขั้นที่ 2 ได้ตีแรงขึ้น 10% แล้วก็โดน damage ได้แรงขึ้น 10% นั่นเองนะครับหรือว่า ค่า defense ของเราเนี่ยจะลดลง 10% นั่นเองประมาณนั้นก็คือรับ damage มากขึ้นนั่นแหละนะแต่ว่าเราตีแรงขึ้นไง ขั้นที่3ครับตีแรงขึ้นอีก 10% นะครับลด crit damage 3% อุ้ยอันนี้ก็คุ้มนะเสีย crit damage แค่ 3% เองนะต่อไปก็ Berserker Focus เนี่ยครับโอ้ Attack อีก 10% แล้วก็ลด Defense เนี่ยครับ 10% ก็คล้ายๆกับอันที่ 2 เลยครับ จะโดนรับ damage แรงขึ้นนะครับแต่ว่าแลกกับ damage แล้วก็แรงขึ้นเหมือนกันและขั้นสุดท้ายครับบวก 15 ATK แต่ว่าลบเลือดถึง 50 หน่วยเลยนะเฮ้ยลบเลือดเยอะมากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราใช้กับ cosmetic หรือว่า สัตว์เลี้ยงที่แบบเลือดเยอะเนี่ยก็เฮ้ยผมว่าอัพอันนี้ก็โหดเหมือนกันนะ เห็นไหมนะครับบวก 5 10 10เนี่ย25 แล้วก็ 35 แล้วก็ 60% เลยนะ เราได้ damage แรงขึ้น 60% เลยนะครับถ้าเกิดว่าเราอัพสุดสายนึงเนี่ยแต่ว่าเราเสียแบบ stat แต่ละอย่างนิดๆหน่อยๆนี่ครับผมว่าก็คุ้มนะสำหรับ Attack นะครับเอาต่อไปไปดูที่ Critical บ้างดีกว่าครับสำหรับ Critical เนี่ยก็จะเพิ่มอัตรา cri ใช่ไหมในขั้นแรกนะครับแล้วก็ลด 10% Defense นะครับต่อไปก็ 20% Crit Damage อ๋อ ก็ใส่ cri โอเคแต่ตีช้าลง 3%พี่ผมว่าอันนี้ก็ไม่ได้ลดเยอะนะ ต่อไปก็อัตรา cri เพิ่มอีก 3%นะครับ แต่ว่าวิ่งช้าลง 10% โอเค ก็ถือว่าโอเคนะครับ ต่อไปเราเลย4อุ้ย cri damage 25%เลยนะ แต่ว่าโอ้โห ก็ลด defense เยอะอยู่เหมือนกันนะครับลบ 15%เลยทีเดียว แต่ว่าก็แลกกับ cri ที่แรงมากๆเลยนะเนี่ย โอเค ต่อไปครับ 40% cri damage โอ้โห เยอะมากครับ แล้วก็เสียความเร็วในการโจมตีแค่ 10%เท่านั้นเอ้ยว่าดีก็ถือว่าโอเคอยู่นะ ใครที่แบบของ cri แบบแน่นๆน่ะ ผมว่าคุ้มนะครับ ได้อัตรา cri เพิ่มมาถึง 8%แต่ว่าได้ cri damage เนี่ยมาถึงแบบ 4 5 40 85%เลยนะ ว้าวโอ้ผมว่าสาย cri นี่น่าสนใจมากๆครับ เอาแบบใส่ cosmetic ให้มันไปแบบดัน stat ที่แบบหายไปก็ได้ครับบอกเลยว่าดีมากครับสำหรับ critical เห็นใน commu เขาก็บอกว่าสาย cri เนี่ยดีที่สุดแล้วครับ ในส่วนของ การทำ DPS นะครับหรือว่าการสร้าง damage ที่เยอะที่สุดนะครับสาย critical เนี่ยจะดีที่สุดนะ โอเคครับผมต่อไปเป็นสายแท้งสายแท้งเนี่ยขั้นแรกนะครับก็จะได้ 12%ค่า defense ก็คือถึกขึ้นนั่นแหละ แต่ว่าจะตีเบาลง 3%ถือว่าโอเคครับ ต่อไปได้เลือดเพิ่ม 25 หน่วย แต่ว่าตีเบาลง 2%ต่อไปได้เลือดเพิ่ม 50 หน่วย ตีเบาลง 5%และต่อไปเพิ่มเลือด 100 หน่วย แต่ว่าเดินช้า 15%และสุดท้ายก็คือลด damage ที่ได้รับอีก 15%แต่ว่าก็ damage ที่ส่งออกไปก็ลบ 15%เช่นกัน โอ้ผมบอกว่า Defense เนี่ยไม่คุ้มเลยครับ แนะนำว่าอย่าไปหาเล่นเลยนะ <laughs> นี่ครับสำหรับ Defense นะครับต่อไปนะครับ speed ขั้นสุดท้ายแหละนะครับเป็นสายสุดท้ายแล้วนะครับอันแรก Quick Step ได้ความเร็วในการเคลื่อนที่ 6%นะครับแต่ว่าได้รับ damage เพิ่มขึ้นถึง 5%นะ ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับต่อไป ได้รับความเร็วในการโจมตี 8%แต่ว่าตีเบาลง 5%ต่อไปลบ skill cooldown 10%แล้วก็ลบ cri damage อีก 10%แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าไม่ได้แย่ครับสำหรับอันนี้นะ ต่อไปนะครับได้วิ่งไว 15%ได้ตีไว 15%แต่ว่าลบ damage ได้รับ damage เพิ่มขึ้น 10%โอ้ก็อุ้ยแต่มันเพิ่มเยอะเนี่ยวิ่งไวมากครับ แล้วก็ตีไวด้วย โอเค มาขั้นสุดท้ายครับ oh my god ได้วิ่งไว 30%แล้วก็ลด cooldown skill 30%โอ้แต่จะได้รับ damage มากขึ้น แต่อุ้ยแต่ผมว่าคุ้มเหมือนกันนะเนี่ยสำหรับ speed นะครับ skill cooldown ลดแบบเยอะมากครับแล้วถ้าเกิดว่าเราเอา skill cooldown นี้ไป combo กับ cosmetic หรือว่าสัตว์เลี้ยงดีๆเนี่ยมันแทบจะแบบ skill cooldown เร็วขึ้น 2 เท่ากว่าเลยนะ อาจจะ 2 เท่าเลยครับ เออก็ถือว่าน่าสนใจมากครับ เออนี้อันนี้น่าสนใจเลยแล้ววิ่งไวมาก อาจจะเหมาะกับการเล่น payload ก็ได้ครับ ก็ต้องไปลองดูหรือว่าอาจจะเหมาะกับการเล่นแคมเปญเออเล่นโหมด Hell อะไรเงี้ยซอมบี้แบบตีตามไม่ทันอะไรเงี้ยเราตีมันตายก่อนอะไรเงี้ยเออก็น่าสนใจเหมือนกันนะ โอเค สุดท้ายนะครับการสรุปนะครับสำหรับ skill tree ผมมองว่า การที่เราจะอัพแบบหลายสายพร้อมกันเนี่ย เช่นอัพนี้ด้วย อันนี้ด้วย อันนี้ด้วย อันนี้ด้วยเนี่ยไม่คุ้มครับ การที่เราจะอัพ skill tree ให้คุ้มเนี่ยผมมองว่าไปให้สุดสายเลยครับ ไปให้สุดสายเลยนะครับ แค่นั้นเลยนะครับ แล้วก็ Defense ผมมองว่าตัดทิ้งไปเลยนะครับ ตัวเลขนี้คือไม่น่าใช้เลยครับ แต่ว่า 3 อย่างเนี่ย Attack Critical แล้วก็ Speed เนี่ยผมมองว่าน่าเล่นทุกอันเลยนะ แต่ว่าก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนแล้วกันว่า เอ้ย อยากเล่นอะไรแบบเนี้ยนะครับ เพราะว่าหลายคนก็อาจจะเล่นสายคีหลายคนอาจจะเล่นเป็น damage ล้วนๆไปเลยนะครับ แล้วก็หลายคนก็อยากจะเล่นแบบความเร็วนะครับ ซึ่งมันก็แล้วแต่ความชอบนะนี้ ผมมองว่าไม่ได้มีอะไรที่ดีที่สุดเนี่ยครับ เพราะว่า อย่างใน commu เนี่ยบอกว่าคีดีสุด แต่ว่าแล้วถ้าผมไม่มี cosmetic ที่มัน คีแรงๆ ไม่มี cosmetic ที่มันโอกาสคีเยอะๆอะไรเงี้ยมันก็ไม่คุ้มใช่ไหม นะครับ เพราะฉะนั้นผมว่าทุกคนควรจะพิจารณากับสไตล์การเล่นตัวเองมากกว่านั่นเองนะครับผมประมาณนี้ครับผมสำหรับ skill tree ในวันนี้ผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะได้ความรู้ไปไม่มากก็น้อยเลยนะสำหรับระบบนี้นะครับก็มีความลึกซึ้งอยู่นะสำหรับโหมดนี้ระบบนี้นะครับเพราะว่ามันก็ต้องใช้ความคิดนิดนึงนะครับแล้วก็ใช้ความชอบด้วยนะครับก็แล้วแต่เลยนะครับว่าเราจะเล่นยังไงเพราะว่ามันค่อนข้างจะอิสระมากๆนะครับแล้วก็อย่าลืมครับการที่เราจะอัพสายตันสายหนึ่งก็คือใช้ 75 โทเค็น ประมาณนั้นนะครับผมโอเค ทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างครับสำหรับระบบนี้คิดว่ามันดีไหมมันโอไหมนะครับลองเล่นกันแล้วแล้วมันอุ้ยเก่งขึ้นมากเลยอะไรเงี้ยนะครับก็คอมเมนต์กันได้เลยนะผมรออ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนนั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบกดไลค์กด subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับสงสัยแล้วสามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะแล้วก็ตอนนี้ไปที่Discord community สามารถมาหาเพื่อนเล่นหาเพื่อนคุยกันได้นะครับก็สุดท้ายนะครับเสื้อผ้า FOZEN เนี่ยครับทุกตัวเนี่ย5 Robux เท่านั้นนะครับแล้วก็เปลี่ยนสีได้ด้วยนะเพียงแค่คุณเปลี่ยนสี skin ตัวละครหรือว่าเปลี่ยนสีผิวตัวละครนั่นเองนะครับลิงก์อยู่ใต้ description เช่นกันสวัสดีไม่นานนี้ครับผมไว้เจอกันบ๊ายบาย มาท่อนเด็ด <coughs>
Feel และเรากระทบที่ริมหาดมือกระจิบลิ้นและตอนกระทบที่ริมปากทำให้ฉันนั้นคิดว่าความรู้สึกนี่จริงเปล่าใช่ไหมจริงสัตว์เดี๋ยวสักพักกูพิงหลับและตอนนี้พวกเอทำงานไม่ค่อยว่างนิด